กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ เข้ามาชมช่องน้องอาเนยเนาะ ตอนนี้ก็มาเบิ่ง ความคืบหน้าเนาะพี่น้อง ประตูเล็กหักแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งมาชมกันเนาะพี่น้อง ประตูเล็กเนาะ เชื่อมแล้วเชื่อมหมดคืนเลยพี่น้อง แล้วก็สามทุ่มพี่น้อง ประตูเล็กเนาะ แล้วแต่ประตูเนาะ หลังคายังบ่ได้มุงเนาะ พื้นยังบ่ได้เทเนาะพี่น้อง มาเบิ่งมาชมกันเนาะ มาเบิ่งทางนี้พระเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง พี่ น้องอาเนยเฮ็ดหยัง
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุงลูกสองมือสองมืออีหล่ะนะ
เฮ็ดหยังลูกล่ะ
อันนี้กินข้าวจี่จี่ข้าวจี่ป้อนเพิ่นแต่เช้าเนาะ
โอ้ ชุดกันแล้วก็สีแดงยังเต่งพี่น้องเอ้ย
<laughs> เอามาป้อนนั่งกับบ่กินพี่น้องเอ้ย
ดูนะ
ป้อนเพิ่น
เบิ่งนะพี่น้องพื้นยังบ่เทเนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นยังบ่ได้เท หลังคาก็ยังบ่ได้มุงพี่น้องเอ้ย
คายังบ่ได้มุงพี่น้อง
ยังได้สำนี้แหละ
ได้
บอก
ได้สำใดก็สำนั้นแหล้วเนาะ
แม่นทำงบประมาณเนาะ
ยังพอสาบนะพี่น้อง ยังอีกข้างหนึ่งนะพี่น้องเนาะ
ที่ว่า ที่ว่าสาบเนี่ยก็ ของปูนเราซื้อมายังเหลือเนาะพอดี พอสาบพอยังแต่ว่า โดย แต่เทพื้นก็บ่พอพี่น้องเอ้ย แต่พอดีกับสาบกับอันนี้เด้นั่นก็เลยสาบไปก่อน
เบิ่งประตูเล็กพี่น้อง หากันแล้ว ยังแต่พื้นโค้งหลังคาบัด น้องเอ้ย
เป็นหยัง
เอาเนยแซ่บบ่น้องเนย
ยกโป๊ะยกโป๊ะแซ่บยกโป๊ะ อากระตื่นนอนหัวยองสลองตองอ่ะ จะมากินข้าวก่อน
โอ้
<laughs>
น้องเนย
บายดีป่าลุงสองมือลูกสองมือกำหัวงามๆกำหัวลง
ผมยังหยิงคือหยิงอยู่
<laughs>
โอ้ย
ความเลยอย่าค่ายเด้อ
นครช่องยังบ่สวยหน้า
เรียกค่ายเลย
นะพี่น้องเอ้ย ได้สำฮักได้สำนี่เนาะ บรรยากาศเนาะนี่ ยังบ่ง ไต่เนาะพี่น้องเนาะ ได้ความคืบหน้าฮักก็จะได้เท่านี้พี่น้องเอ้ย คอยเฮ็ดคอยเป็นคอยไปเนาะ แต่เดี๋ยวมุงหลังคาอาจจะได้ป้าไว้อยู่ แล้วพี่น้องเอ้ย ได้เงินที่สิมุงต่ออีกเนาะ พี่น้องเอ้ย แต่หลังเก่าประตู บานประตูยังไม่ใส่พี่น้องเอ้ย คือไปเห็นหลังใหม่ต่ออีกเลย
เอาที่เรียรู้
หลังใหม่ก็สิข้างนะนี่บ่จัก พี่น้อง
มา
คนหน้าใหญ่เขาก็มาแต่เช้าพี่น้อง มาแต่ดึกเลย พวกเราเมารายใหญ่ สร้างใหญ่พี่น้องเลย มาแต่ดึกเนาะ เนยเนย เป็ดเพิ่นเนาะเพิ่นยังบ่ได้ปล่อยเป็ดเลยพี่น้อง โอ้ เป็ดเพิ่นหลายคักเป็ดเพิ่นใหญ่จอย เทพยาก น้องเอ้ย เพิ่นน่ะ โอ้ มีสีขาวมีไก่อยู่นำ น้องเอ้ย หมูน้องอาเนยหมูดำ เนาะ เรียกหมูทึกพี่น้องเอ้ย หมูดำหมู หมูจีดกับห้อง ก็หมูอย่างหมูดำหมู หมูป่าบ้าน เป็นได้ช่างไง ช่างใหญ่พี่น้อง
ตรงตรง
ฮะ ช่างใหญ่ผมตรวจงานเลยพี่น้อง
ทั้งเครื่องกับเบียดขาดนี่
เล็กมันเล่า
ล่าต้องเข้าตัดประตู ดึงเขาอีก
พี่น้องไอ้พวกแม่นเพิ่นว่า เพิ่นตรวจงานพี่น้อง
ต้องละเอียดดี
มันต้องเฮ็ดอะไรต่ออีกบ่
ว่ามันต้องแก้แล้ว
เจียวบ่
อืม
เฮ็ดเฮ็ดกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะ
ตัวนี้มันมันยันแห้งโหดในตู้ตู้เทิงมันยันยันกับขอบ วงกบเลย
เฮ็ดกลางคืนก็เลยใต้ไฟใส่มันก็เลยบ่เห็นคัก
ให้บ่อน มันเข้าไปแล้วมันยัน ขอบวงกบไว้แล้วมันบกเขาประตูทางเทิง ถ้าทางลุ่มนี่มันเขานี่เอาทำทางลุ่มนี่พอดี
มันใกล้โพดบ่
เอาประมาณน้อยหนึ่ง มันไปยันกับขอบวงกบเห็นบ่
มันชิดเกินเนาะ
ปิงมาเถย
ช่างใหญ่เพิ่นว่านั่นพี่น้องเอ้ย มันชิดเกินแล้วมันปิดยากมันมันงัด
มันดันนี้เนี่ยดันขอบตัวนอก
ไปเฮ็ดกลางคืนเนาะต้องให้แก้ใหม่เนาะพี่น้อง
แก้ออกยับออกมาหน่อยหนึ่ง
ปะก่อนพี่น้อง พอมันยังบ่แล้วเนาะแล้วต้องแก้ใหม่ จะขุดบ่โพนเมื่อคืน แล้วเลย
แล้ว
ฮะ
ยังเครื่อง
ขุดกับไผ
เดี๋ยว แล้วใครใคร ถึงจะต่อไป
เขาหาการหยัง
แล้วไพ่ไพ่หวะถึงจะ
โอ้พี่น้อง คนตรวจงาน อันนี้เอาแบบ เฮ็ดว่าได้ใส่คะไอ้ตีแบบเทบ่ได้ไหน
อันนี้
อืม
บนตีแบบเท่แล้ว เอาปูนมาโปะเอา
ฮะ แต่ว่าให้มันงาม
ปูนมาเขา แบบนี่แหละปูนนั่นสาบเอานี่ก็ได้ มาแล้วโปะ
โปะยันบ่ละเอียด
ละเอียดแล้วเว้ยเขาก็แปลงอะไร เขาก็เอานั้น
อืมสร้างง่ายเพิ่นว่าบ่ใส่แบบก็ได้เพิ่นสิโปะแล้วเพิ่นสิ
อืม โปะมันทมตัวนี่เด้ตัวโมมัน
ทมเนี่ย แล้วว่าจะให้มันเป็นเหลี่ยมเนาะ
เออมันเขาก็แปลงตัวนี้
แล้วว่าจะให้มันเป็นเหลี่ยมนั่นนี่จะเอาแบบใส่
อืม
ฮะ
นี่แหละเขาก็เอาให้มันมันเรียบตัวนี้แหล้วนี่ให้มันถ่วมตัวนี้
นี่แล้วตัวนี้น่ะข้างมันน่ะ
หามันเขาก็นั่นเอา
มันสิอยู่บ่
โอ้ย ปูนบ่อยู่มันจะอยู่กับยัง
ผู้รับเหมาเพิ่นเว้าเพิ่นว่าได้เพิ่นบ่ต้องใส่แบบเพิ่นว่า
ต้องใส่แล้ว
เดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดเลย ชุดความสามารถของเพิ่นเพิ่นว่าได้
เออเขาก็เอาเหลี่ยมได้เหมือนกันเป็นเหลี่ยมตัวนี้
เนาะพี่น้อง อันนี้ สร้างใหญ่เพิ่นว่าจังซั่น
เป็นอะไร
ปูโปะเอาแล้ว
เป็นหูนะ
เออเขาก็ปูทำที่ว่ามันอยู่กับข้างลุ่มข้างตัวนี้แล้ว
คลิปนี้สมมาพาควรเนาะพี่น้องเนาะได้อำลาพาจาก
โปะใส่มันทมตัวนี้นี่
พี่น้องไปเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
มันเหลี่ยม
ช่องน้องอาเนยเด้อพี่น้อง
สบายดี
เป็นแรงมุกแรงใจให้เด้อ
สองมือลาสองมือลาละลูกแม่ข้าอุ้มลาสองมือ
เห็นว่าพุทธก่อนพ้นแหละ
สองมืองามๆลูกเอาสองมือถูกงามๆสองมือ
บ่ทันแล้วดอก
เลยบ๊ายบาย
พุทธคืนนี่